นี่ไง สวัสดีเจ้าตัวเล็ก อ่า สวัสดีครับ ไอ้เจ้าตัวเล็ก โอ้ไซส์เดียวกันเลยครับ อันนี้รุ่นใหญ่ครับ นั่น นั่น
สวัสดียามเย็นครับ พบกับเขยยวน มาดักหนูกันใหม่ครับ งวดที่แล้ว โดน คุย ทับกรงเต็มไปหมดเลย วันนี้ลองใหม่ครับผม ดูสิ งวดที่แล้วมดกินเหยื่องวดนี้ มดกินอีกละมั้ง ลองดูครับ ดักกันในไร่ฝรั่งครับ ในดงฝรั่ง ดูสิว่างวดนี้จะเป็นไง จะทันมดไหม ลองดูครับคืนนี้ จะทันมดไหมฮะดูดิ ขี้มัน เท่านิ้วก้อย โอเค ไป ไปดักต่อ เยอะๆไป
ไปครับ ดูหมายที่สอง ในไร่มันครับนี่ ไร่มัน เดี๋ยวไล่เกี่ยวเหยื่อก่อนครับ เหยื่อก็ที่ใช้ก็เป็น หัวปลาทู
หาขี้ใต้ไม่เจอไม่ได้ครับแถวนี้
ขี้ใต้
หายากมาก
ขี้ใต้หายากครับ ก็เลยใช้หัวปลาทูไปก่อนครับ
ราชบุรีทั้งราชบุรีมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs>
ตอนนั้นไปซื้อที่ศรีสะเกษมา
อืม ไปเที่ยวศรีสะเกษมาครับ ก็เลยแวะซื้อครับ ที่ใต้ แต่หมดไปแล้วครับ ในเกี่ยวเหยื่อก่อนครับ
โอเค
ไปครับ เสร็จแล้ว เลย
โอ้โหปู่เดินไม่ไหว
อูรอยมันกิน นี่รอยมันกินหรือขุยมันหรือรูมันเนี่ย ฝั่งนี้ก็มี นี่
อุ้ยดูดูนี้ แล้วตรงไหนมั่ง
เนี่ยอยู่โซนเนี้ยแล้วก็ตรงเวิร์งนู้นแล้วก็ตรงนู้น
นี่แหละ
นะครับ
น่าจะออกรูนี้
นี่ดักปล่องมัน รู้ไหน
กินหัวมันหมดเลย
อืม มันกินหัวมันหมดเลยครับปล่อยไปไม่ได้ ต้องเอามาย่างกินให้หมด
จะลองย่างนะ
นี่มีกล่องเรียบร้อยไป
ผมไม่ได้เอาไม้มานี่หว่า
เอาไอ้แท็บมาวางนะน่าจะโดนทางเลื่อมขนาดนี้
เออ แถบเยอะแยะนี่หว่าไม่เอามาเลยสักอัน มันคืนกัน วางได้มัน ลืมแท็บเลย
ลองดูก่อนว่ามัน ตัวใหญ่ไหม ไปครับไปดูหนูที่เราดักไว้เมื่อวานครับ เมื่อคืนไม่ได้มาดูครับ ดูตอนเช้าทีเดียวเลยครับไป สวัสดีเจ้าตัวเล็ก นะครับหนึ่งแต้ม ไป มันจะเจอแล้วน่าจะลองนี่ อืม อ่าสวัสดีครับ ไอ้เจ้าตัวเล็ก โอ้ไซส์เดียวกันเลยครับ น่าจะคอกเดียวกัน เออตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่ครับ ใหญ่กว่านิดนึง อ๋อตัวนี้หลุดครับ โอ้โห นี่ครับ ลวดลงไม่สุดครับมันเลยงัดออกได้ ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวตอนเย็นมาซ้ำดักใหม่ครับ ไปเลยกรงหนึ่งในดงฝรั่งครับไป ครับ เลยกรงหนึ่งในดงฝรั่งครับ น่าจะไม่พลาด โอ้ อันนี้รุ่นใหญ่ครับ นั่นนั่น ตัวนี้รุ่นใหญ่ครับผม นี่ หลังจากพลาดไปหลายทีครับตรงนี้ ไปครับ นี่ครับ วันนี้สี่กรง ได้มาสามแต้มครับ
นะครับผัดเผ็ด ไม่เผ็ดหรอก ไม่
นี่ครับ เสร็จแล้วครับเมนูหนูผัดเผ็ด นี่สักคำ
ลองนะครับ กินด้วยกัน
สักคำครับผม สับกระดูกละเอียดยิบครับ อืม
อืม ก็ได้อร่อย ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดติดตามสับตะไคร้ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูครับผมครับสวัสดีครับ